นักเรียนนักศึกษาจะต้องไปค้นคว้าในหมู่บ้านว่าเราจะผลิตนวัตกรรมยังไงที่จะช่วยเหลือชุมชน ซึ่งทางวิไลก็เราได้สนับสนุนนวัตกรรมไปขยายผลนะครับเขาได้รางวัลมาเขามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็จะนำสิ่งเหล่านี้ได้ไปช่วยเหลือชุมชนต่อไป
เป็นเรือไฟฟ้าสำหรับเก็บขยะชายฝั่งทะเลและแนวปะการังครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเป็นลำธารหรือว่าเป็นชายฝั่งทะเลเนี่ยจะสามารถเก็บได้มาเพราะเรือเนี่ยจะออกแบบเป็นเรือสองท้องซึ่งกินน้ำตื้นไม่ทำลายระบบนิเวศไม่ทำลายปะการังที่เป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำ
เพราะว่าในปัจจุบันนะคะมีขยะจำนวนมากที่ลอยอยู่บนผืนน้ำหรือว่าบนชายหาดแล้วคลื่นก็จะซัดลงไปเราเลยสร้างเรือนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้ค่ะนวัตกรรมตัวนี้นะคะยังแก้ไขปัญหาโลกรวนได้อีกด้วยค่ะเพราะว่าขยะทำให้เกิดก๊าซมีเทนพอก๊าซมีเทนจำนวนมากลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนค่ะ
เรือลำนี้จะใช้เป็นไฟฟ้า 100% ครับจะไม่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงบางทีใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันก็จะแบบลงไปในน้ำซึ่งทำลายระบบนิเวศของสัตว์ส่งผลเสียหลายอย่างระบบการชาร์จครับจะมีระบบการชาร์จด้วยไฟบ้านแล้วก็จะมีตัวเสริมพลังงานจากระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งจะมีตัวเก็บพลังงานก็คือจะใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับก็จะทำงานโดยการที่ว่าเรือจะออกแบบเรือสองท้องอยู่แล้วซึ่งจะมีตัวระบบเซ็นเซอร์ Image Processing ตรวจจับวัตถุซึ่งเมื่อขยะลอดผ่านใต้ท้องเรือไปแล้วจะมีตัวกล้องจับระบุแสดงผลผ่านหน้าจอ AI ว่าตัวนี้เป็นขยะตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตและเมื่อพบเจอขยะระบบก็จะสั่งให้สายพานหย่อนลงมาเพื่อตักเก็บขยะสู่ถังขยะในลำเรือครับ
เรือลำนี้จะเป็นเรือที่ใช้ระบบอัตโนมัติเลยจะไม่มีคนในการบังคับหรือว่ากดปุ่มก็คืออัตโนมัติทั้งคันเลยค่ะ
ครับก็คาดหวังว่า ระบบนิเวศเนี่ยจะดีขึ้นครับแล้วก็จะมีแหล่งปะการังเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าไม่ถูกทำลายจากเรือที่มีอยู่เดิมครับ
คาดหวังว่าจะเก็บขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพและขยะก็จะหายไปจากแหล่งน้ำหรือว่าทะเลค่ะได้เป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยงามค่ะ
สามารถต่อยอดได้ครับเพราะว่าเราจะไปพัฒนาให้เป็นเรือลำที่ใหญ่ขึ้นแต่ยังอยู่ในรูปแบบเดิม
ทำให้มันเร็วขึ้นหรือว่าทำให้สายพานมันลงเร็วขึ้นเวลาขับได้ใช้ระยะเวลาที่สั้นในการเก็บค่ะแต่ว่าเก็บได้หมด
สามารถที่ว่าจะทำได้หลายแบบไม่ว่าจะเก็บขยะรักษาระบบนิเวศหรือว่าจะเป็นในการทำการท่องเที่ยว
การพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ทำให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้นะครับทีนี้เราก็ให้คำแนะนำแก่เด็กนักเรียนนะครับรู้สึกมีความสุขนะครับถ้าเห็นลูกศิษย์เราเนี่ยแสดงศักยภาพของเขานะครับออกมานะครับจนได้รับรางวัลนะครับสิ่งที่นักเรียนที่ได้มากสุดก็คือเกิดการเรียนรู้นะครับส่วนรางวัลมันคือผลตอบแทนที่เขาทุ่มเทนะครับก็มีความยินดีครับ
ขอขอบคุณโครงการฟอร์ดนะครับที่มีกิจกรรมดีๆให้กับนักเรียนนักศึกษาได้มีเวทีเข้าประกวดซึ่งผลงานชิ้นนี้เรามีกำลังใจที่จะนำไปพัฒนาโครงการต่างๆต่อไปครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะโครงการฟอร์ดแล้วก็ทุกภาคส่วนในการจัดโครงการดีๆนี้ขึ้นมาค่ะ
ให้เด็กได้มาสร้างนวัตกรรม เพื่อที่ว่าจะส่งเสริมและพัฒนาชุมชนนะครับ
ภูมิใจมากค่ะกับผลงานชิ้นนี้